สำบายดี สวัสดีครับ ตรวจผลหวยมาเลย์ประจำวันพุธที่ สิบห้า มีนาคมก่อนอื่นนั้นขอรบกวนเมตตากดไลค์กดติดตามด้วยนะครับหวยมาเลย์ประจำงวดวันที่
ผล
สิบห้า มีนาคมครับ เลข สาม ตัวบนออก ห้าศูนย์ห้า ห้าศูนย์ห้า เลข สอง ตัวล่างออก เจ็ดสาม เจ็ดสาม ฟังอีกครั้งนะครับ